สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่เมกาบางนาครับ ตรงนี้แหละครับ มีดอกไม้ด้วยครับ <laughs> เลียนเสียงตัวนี้เลยเนี่ย <laughs> เสียงเสียงเท่ไปวะ <laughs> โอเค อยู่ที่เมกาบางนานะครับ ใช่ ตอนนี้เขามีกิมมิคในเดือนพฤษภาคม ใช่ครับ Mega Art Journey สองพันยี่สิบห้า Mega People Mega Inspiration นะครับผมเอ่อตรงสุนัขนี่นะครับก็คืออ่า Fluffy Omelette นะเป็น artist นะ แต่ชื่อเขาก็ชื่ออ่าหัวข้อหรือว่าแบบ บทความหรืออะไรเงี้ยเขาชื่อว่า Family Moment Family Topia ใช่ Fluffy Omelette ถ่ายทอดช่วงเวลาแห่งความสุขระหว่างสัตว์เลี้ยงและเจ้าของผ่าน character มัว เจ้าหมาลายจุดตัวอวบก็คือตัวนี้ครับ ซึ่งแลบลิ้นด้วย นี่ นี่แลบลิ้นด้วยนะครับ ที่กำลังนั่งพักผ่อนท่ามกลางทุ่งหญ้าและดอกไม้สีสดใส ด้วยลายเส้นนุ่มนิ่มและบรรยากาศสบายๆ งานชิ้นนี้ถ่ายทอดความตั้งใจให้เมกาบางนาเป็นมากกว่าสถานที่ช้อปปิ้ง แต่เป็นพื้นที่พักผ่อนที่อบอุ่นด้วยความรักความผูกพันและความสุขที่เจ้าของและสัตว์เลี้ยงได้มีส่วนร่วม กันในทุกๆวันครับ <coughs> นี่ครับ ตรงนี้ครับ โอ้โห ใช่ นี่ข่าวนี้แล้วก็มีอย่างที่บอก นี่จุดแรกนะ จุดแรกนะ จริงๆมันยังมีอีก ใช่ใช่ ใช่ อ่าด้านหลังนะครับ ใช่ แล้วด้านนี้ก็มี อ่า บุคคลด้วยนะ เดี๋ยวอยากรู้ไหมว่าคืออะไร เดี๋ยวตามมาอีกทีครับ นี่ครับ หางเขียวๆ อ่า ใช่ครับ นี่ครับโอ้ยบุคคลเยอะแยะมากมาย รวมถึงสุนัขด้วย นะเมกาบางนา Mega People นะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร นี่ครับ โอ้โห มีตรงนี้ด้วย นะครับผม Mega Art Journey สองพันยี่สิบห้า Mega Moment Mega People ศิลปินคือชิทัก character ที่ออกแบบครั้งนี้มุ่งเน้นความหลากหลาย ในทุกแง่มุมของผู้คนตั้งแต่รูปร่างหน้าตา เจเนอเรชันอายุเพศสภาพ ไปจนถึงไลฟ์สไตล์และความชอบที่แตกต่างกันเมกาบางนาครับ คือพื้นที่ที่เข้าใจ และพร้อมตอบโจทย์ทุกความแตกต่างอย่างครบครัน ผลงานชิ้นนี้ครับถ่ายทอดผ่านกลุ่ม character ที่เต็มไปด้วยสีสันของชีวิต บางคนมากับครอบครัว บางคนมากับเพื่อน บางคนมาคนเดียว หรือแม้แต่มากับสัตว์เลี้ยง ทุกตัวละครสะท้อนความ happy ในแบบเฉพาะตัว ไม่ว่าไลฟ์สไตล์จะแตกต่างแค่ไหนเมกาบางนาคือจุดหมายที่รวมทุกความสุขและสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในทุกๆวันครับ <coughs> ใช่ มีฝั่งนี้ด้วย มีฝั่งนี้ด้วยเนี่ย <laughs> ใช่ ไม่ใช่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวฝั่งนี้ก็มีครับผม เอ จุกๆกันไป นะครับ ด้านด้านในนี้เหรอ โอ้ ผมเห็นลางๆ มีหมีด้วย นี่ นี่ น่ารัก ดูไกลๆหน่อยนะ ดูไกลๆนี่ไม่ได้เลย โหแม่งคือติดเลยนะครับ เข้าไปดูนิดนึงไหมครับ เข้าเสร็จปุ๊บออกเลย ใช่ นี่เลยครับผม อืมสวัสดีครับ มีหมีสองตัวหมีขาวกับหมีน้ำตาล ใช่ เรียบร้อยอยู่ตรงช่วงประมาณอีเกีย นะครับ ได้สอง เรื่องราวแล้วใช่ไหม ต่อไปครับไป ที่ต่อไปเลยครับ ใช่ครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่อ่าเขาเรียกว่าอะไร รถบัสมาจอดอ่าใกล้ๆกับโอกาจูนะครับ <coughs> แล้วก็เซกิใกล้ๆกับ อี เอ็ม อาร์ ลิ้มเหล่าโง่ นะครับ ฮานะ ใช่ ใช่ ด้านข้างนี่ โอ้โหน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็มี ตรงนี้กล้าเดินไหมเนี่ยระวังพื้นลื่นนะอย่างที่บอก <laughs> ไม่เสถียรเลยเนี่ย เออ บางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเกิดนึกสนุกขึ้นมานี่แล้วไปเดินที่ท่านลื่นนี่ทำยังไงเนี่ย อันตรายมากๆโดยเฉพาะเด็กเล็ก <coughs> ใช่ ใช่ แล้วก็ มาตรงกลางนี้เลยครับไฮไลท์ นะครับ ของเมกาบางนา แทบจะเรียกว่าเป็นจุดอยู่ตรงกลางเลย นะครับ ผมอาจจะมาช่วงที่เขามีคนถ่ายรูปเนอะเออก็ไม่ว่าเขาไม่ได้หรอกเพราะขึ้นไปถ่ายได้จริงๆใช่ตรงกลางก็เป็นเอ็นทรานซ์ด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้จะเป็นทางออก นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าก่อนจะขึ้นไปเล่นนะต้องถอดรองเท้าก่อน ใช่ครับ นี่ครับกระโดดแล้วเรียบร้อยครับผม โดดจริง ๆ แล้วครับทีนี้ <laughs> มีเสียงด้วย นะ นี่ตัวนี้ครับ ตัวผู้หญิง นี่ตัวผู้ชาย ตัวผู้ชายผู้ชาย Mega Art Journey ใช่ครับ นี่เรียบร้อยเป็นครอบครัวแบบชาวต่างชาติด้วยนะ ยิงด้านหลังก็มีนะ อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไงก็ไปดูเอาแล้วกัน ใช่ใช่ ใช่ โอเค ลืมไปว่ามีอันนี้ด้วย เดี๋ยวขออ่านสักนิดนึงครับ <laughs> มัวแต่เพลินกับเด็ก <laughs> เห็นเขาโดดแล้วด้วยความสนุกกันตอนเด็กๆ อยากโดดแบบนี้มั่งแต่ไม่กล้า กลัวข้อขามีปัญหา <laughs> โอเค Mega Art Journey สองพันยี่สิบห้า ครับ เรื่องของ Lover Moment Jump into Falling in Love กระโดดลงไปเนี่ยครับ เมื่อกี้มันมีเด็กโดดใช่ไหมมานี่ปุ๊บปุ๊บบุ๋มลงมานี่เลยนะครับผม ยี่สิบสอง มิลลิเมตร จุด T นะครับผม เอฟ สอง เอ็ม เอ็ม T สร้างสรรค์ตัวละครมิลลี่และเมกา นะครับว่าตัวผู้หญิงก็ชื่อมิลลี่ ตัวผู้ชายชื่อเมกา นะครับ ที่เด็กขึ้นมาอยู่เนี่ยนะครับ ใช่ครับสะท้อนความหลากหลายครับ และความงดงามของผู้คน Mega Diversity Mega People ที่เมกาบางนา อาจจะมีเสียงกุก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 นิดนึงนะเมื่อกี้เนาะปล่อยเข้าไป <laughs> สถานที่ที่เชื่อมโยงผู้คนคู่รักและประสบการณ์ใหม่ๆเข้าไปด้วยกันครับ ผลงานนี้ครับ ศิลปินต้องการสื่อว่าเมกาบางนาเป็นสถานที่คู่รักได้มาร่วมใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันในทุกๆวัน ทั้งการกินข้าวดูหนังช้อปปิ้งท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่เคยน่าเบื่อด้วยกิจกรรมมากมายที่ตอบโจทย์ทุกคู่รัก การเลือกใช้สีในมิลลี่และ and เมกาเนี่ยครับจึงออกแบบมาเพื่อสื่อแนวคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่อยู่เหนือข้อจำกัดทางเพศหรือเพศสภาพของคนสองคนที่มีความรู้สึก ดีต่อกันไม่ว่าคุณจะรักใครเพศอะไรหรือระบุตัวตนแบบไหนความรู้สึกนั้นล้วนมีค่าและควรได้รับการยอมรับอย่างเท่าเทียมครับ ใช่คิดดูขนาดเชอรี่ยังต้องยังคนละสีได้ <laughs> ใช่ ใช่ นี่ ใช่ ใช่ ใช่แล้วตรงนี้มีนี่ อ่า ใช่ ร้านนี้ด้วยครับ โอเค อ่าโอเคต่อไปไปจุดที่สี่ครับ <coughs> ไปสามได้ไหม ไม่น่ามีแล้วเนอะ น่าจะสุดท้ายแล้ว น่าสุดท้ายแล้ว ก็ครบ สี่จุดพอดี หรือมีจุดไหนเพิ่มอีกไหมเนี่ย อาจจะมีอีกก็ได้ แต่ผมอาจจะเดินแล้วไม่เจออะไร ขออภัยคุณผู้ชมด้วย ถ้าได้ไม่ครบนะ แต่ถ้าได้ครบถือว่าเป็นกำไรไป เพราะว่า มันจะมีช่วงเวลาที่จำกัด เพราะว่า มันไม่ได้มีตลอด เค เอฟ ซี แล้วครับ เมื่อกี้เลยแมคโดนัลด์มาด้วย ใช่ใช่ แล้วก็อยู่ตรงซูชิฮัท ตำตำ โอ้ฮอนโมโนะโอ้โหร้านอาหารญี่ปุ่นทงคัตสึวาโกด้วย แล้วก็เอ่อชินโดซินโดสเตกิ ใช่ครับ โอ้ เยอะมากๆ เช็ค ใช่ เนี่ย <chuckles> นี่ตอนนี้ ใช่เป็นเกาหลี อ่าอ่า จะมีกบน้ำเงินใช่ไหมครับ กบชมพู ใช่ อันนี้เกาหลี อืม ใช่ ข้างหน้าเนี่ยครับถึงแล้วเป็นเอ่อรูปเด็ก อืม สวย อ๋อเขาเริ่มตั้งไอ้นี่แล้วด้วยนะ ตอนแรกมาไม่มีด้วย ใช่ๆ เนี่ยครับเป็นบอกเนี่ยครับ แต่นั่งตอนนี้นะอาจจะอาจจะสะดุ้งนิดนึง <chuckles> ดูแดดซะก่อน ร้อนแรงกันเลยทีเดียว นะครับผม ใช่ลองนั่งดูไหมครับ โอ้ยมันบุ๋มลงไปเลยนะ ร้อนๆ ใช่ๆร้อนๆเลย นะครับ ร้อนจริงๆร้อนจริง แล้วก็มีหมีอีกแล้ว นะครับผมหมีซ่อนอยู่ตรงนั้น นะครับ เป็นเรื่องราวของ Single Moment Freedom Blooming by gift dot me dot museum นะครับ น้องดื้อเด็กผู้หญิงผมแดงเนี่ยคนคนนี้ครับผม หน้าตาซุกซนนิสัยอ่อนโยนและใจดีเข้ากับคนอื่นได้ง่ายเธอมีความสุขกับสิ่งรอบตัวอยู่เสมอพัดกับธรรมชาติดอกไม้ท้องฟ้าและโลกตัวจิ๋วทำให้น้องดื้อมีความสุขที่เรียบง่ายและ enjoy blooming moment เป็นเรื่องของตัวเองในทุกๆวันครับ ศิลปินเชื่อว่าทุกคนต่างมี blooming moment เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลากับตัวเอง ครอบครัวเพื่อนหรือสัตว์เลี้ยงสุดที่รักช่วงเวลาดีๆเหล่านี้เป็นเหมือนดอกไม้ หลากสีที่เบ่งบานใน ทุ่งกว้างเมกาบางนาจะเป็นเสมือนพื้นที่เปิดกว้างที่ต้อนรับและเฉลิมฉลองทุกช่วงเวลาของความสุขที่กำลังผลิบานครับ ใช่ครับ แต่จะลื่นหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ แถมมีบันไดขึ้นไปด้วยนะ โอ้โห ผมก็ไม่ค่อยกล้า <laughs> ยิ่งเดินช่วงนี้ยิ่งร้อนๆอยู่ นะครับผมอ่านี่ครับมีหมีด้วยนะครับตรงนี้ โอ้โหรอบข้างเต็มไปหมดเลย นะครับ ถ้าสนใจก็แวะเวียนมากันได้ครับที่เมกาบางนาครับ ใช่ครับเรื่องน้ำพุ อืม สวยไปอีกแบบ ด้านนี้ ใช่ครับ โอ้โหฝั่งนี้จะเหมือนเสียงมันจะแรงๆ ใช่ครับมาดูน้ำพุด้วย โอ้โหสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับโอ้แล้วก็ลงมานะครับ อืม สับไปสับมานิดนึงนะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตาลายก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห เรียบร้อย อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับกับ เมกาบางนาครับผม อย่าลืมแวะมากันนะครับ